คริส คาย เป็นหนึ่งในพลซุ่มยิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นบุคคลในตำนานจากบทบาทในสงครามอิรัก รวมถึงมีหนังสืออัตชีวประวัติและภาพยนตร์ที่สร้างจากชีวิตของเขาในชื่อ American Sniper เขาเข้าร่วม Navy SEAL หรือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และได้ปฏิบัติภารกิจในสงครามอิรักหลายครั้ง จนได้รับสมญานามจากฝ่ายตรงข้ามว่า ปีศาจแห่งรามาดี หรือ The Devil of Ramadi เพราะความแม่นยำในการซุ่มยิง คาย มียอดการสังหารศัตรูที่ยืนยันแล้วสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา บางแหล่งข้อมูลระบุว่ายอดจริงอาจสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า ราย การเสียชีวิต คริส คายถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม โดยผู้